เราเรายังอยู่ไม่ไหวไม่ไม่ได้แล้วความรู้สึกว่า
อืม
เอ่ออยากจะทำร้ายลูกตัวเอง
โอ้ขนาดนั้นเลยเนาะ
เป็นถึงขนาดนี้เลยค่ะ
อืม
ทุกคนเป็นคนบาป
ครับ
ก็เลยบีก็อธิษฐานให้อ้อนสารภาพบาปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็
อืม
เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำพยานชีวิตนะครับวันนี้เรามีคำพยานชีวิตของสตรีท่านหนึ่งนะครับจริงๆอาศัยอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่เนื่องจากเดินทางมาเยี่ยมครอบครัวนะครับพ่อแม่ที่เมืองไทยและกำลังจะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ด้วยและถือโอกาสวันนี้เป็นวันที่ถวายเกียรติพระเจ้ามาเป็นพยานชีวิตท่านผู้นี้ก็คือคุณอังสนานะครับบอสช่วงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
นะครับ เป็นไงฮะกลับมาเมืองไทยเที่ยวนี้
โอ้ร้อนค่ะ
อยู่สวิตเซอร์แลนด์สบายผมมีโอกาสไปเยี่ยมพี่น้องไปร่วมค่ายที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยก็บรรยากาศที่นั่นดีมากนะฮะ
ค่ะ
ทิวทัศน์สวยงาม
ค่ะ
นะครับ อยู่ที่เมืองไทยตอนแรกเนี่ยชีวิตอยู่จังหวัดอะไรฮะ
อ๋ออ้อนอ่า
พื้นฐานเรา
เป็นคนโคราชค่ะ
เป็นคนโคราช
อำเภอปากช่องค่ะ
ที่บ้านทำอะไรฮะที่บ้านทำอะไร
อยู่ที่อำเภอปากช่อง ที่บ้านตอนนี้อ่าไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่ว่าแต่ก่อนสมัยก่อนคุณแม่ค้าขาย
อ๋อค้าขายนะครับที่อำเภอปากช่อง
ค่ะที่อำเภอปากช่องค่ะแล้วก็
แล้วประถมช่วงประถมเรียนโรงเรียนอะไรฮะ
ช่วงประถมอ้อนจะเรียนเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยา
เผื่อบางทีมีเพื่อนรุ่นประถมนะดูอยู่ <laughs> จำได้ว่าเฮ้ยอ้อนเพื่อนเรานะ <laughs> แล้วเป็นไงฮะเรียนจนจบที่นั่นหรือว่า
ไม่ค่ะอ่าจบประถมที่อ่า
ครับ
ที่โรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยาแล้วก็ไปต่อมัธยมที่โรงเรียนปากช่อง
อืม
นะคะหลังจากนั้นไปสอบติดที่อ่าวิทยาลัยอาชีวะสระบุรี
อาชีวะสระบุรีเราเรียนเกี่ยวกับอะไรฮะอาชีวะ
เกี่ยวกับสายอ่าอาชีพค่ะ
อาชีพ
ค่ะอืม
หมายถึงมันมันมีแยกไหมอาชีพจบแล้วเนี่ยเอาจริงจริงที่เราเรียนเนี่ยจบแล้วไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยตามสายอาชีพ
อาจบไม่ได้ทำอะไรนะ
ค่ะเรียนการขายแต่ไปทำบัญชีอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เยอะนะครับ
<laughs> ค่ะ
เรียนอีกอย่างหนึ่งไปทำอีกอย่างเดี๋ยวผมเรียนช่างกลนะฮะแต่ไปทำดีไซน์
ค่ะ
มันคนละเรื่องเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าชีวิตผกไปผกมาเนี่ยในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเรามีอะไรเสียหายบ้างไหมเอาที่ถามตรงไปตรงมา
มีที่คือไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
อืม
แล้วก็
เที่ยวไหมยุคนั้นมีมีเทคมีผับ
เออมีแต่ว่าไม่ไม่ไม่ไปค่ะเพียงแต่ไม่ไม่เชื่อฟังแต่ว่าอ่ามีช่วงหนึ่งคืออ่ามีแฟน
อืม
จะชอบหนีหายไปกับแฟนแล้วแม่ไปตาม
อืมก็เป็นธรรมดานะครับเกือบเกือบจะทุกคนก็ว่าได้พอเริ่มมีแฟนใช่ไหมแฟนสำคัญกว่าพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
<laughs> รักแฟนมากกว่าพ่อแม่นะครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตทั่วๆไปถูกไหม
ค่ะ
ในในช่วงของการดำเนินชีวิตใน ช่วงที่อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เรียนหนังสือเป็นตามลำดับมา แล้วไปไปไปมาเนี่ย ชีวิตเราผกผันมาพบกับพระเยซูได้ยังไงครับ
อ่าก่อนอื่นนะคะคือว่าอ้อนขอเล่าก่อนนะคะอ้อน
อืม
มีอ่าคือเคยแต่งงานกับคนไทยนะคะ
อ๋อ
ก็มีปัญหาชีวิตก็เลิกลากันไปมีลูกชายหนึ่งคน
ครับ มีลูกชายหนึ่งคน
แล้วก็ได้มาหลังจากนั้นคือได้มาแต่งงานกับสามีชาวสวิสก็มีลูกสาวหนึ่งคน
อืม ระยะช่วงห่างกันไหม
นะคะ
ตอนนี้ตอนนี้ลูกชายอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ ตอนนี้ลูกชายอายุสิบสี่จะสิบห้าแล้วค่ะ
โอ้สิบสี่สิบห้าแล้วอยู่เมืองไทยนี่เองใช่ไหมครับ
ค่ะ อยู่เมืองไทยกับแม่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็เราก็มีโอกาสไปเจอกับผู้ชายที่เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์เจอที่เมืองไทยหรือเจอที่ไหนฮะ
ค่ะ เจอที่เมืองไทยค่ะ
อ๋อเจอที่เมืองไทยนะครับ
ค่ะ ต่อเอ่อก็มีลูกสาวคนหนึ่งนี่ค่ะแปดขวบค่ะ
มีลูกสาวอีกคนหนึ่งแปดขวบแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราเจอพระเจ้ายังไงอ่ะ
อ่า
ผู้ชายสวิสคนนี้เป็นคริสเตียนหรือไม่
เป็นคาทอลิกค่ะ
อ๋อ เป็นคาทอลิก
ค่ะ
ครับ
นะคะคือก่อนอื่นคือขอบคุณพระเจ้าคือช่วงก็ยังยังไม่ทราบเกี่ยวกับพระเจ้าคือครอบครัวแรกคือครอบครัวอังกฤษค่ะคือมาเล่ามาเล่าเรื่องอ่าพระเจ้าให้ฟังนะคะ
อืม
ก็ช่วงนั้นพอดีมีปัญหากับสามีนะคะอ้อนเป็นคนพุทธก็ทุกเช้าอ้อนจะไปใส่บาตร
ครับ ครับ
ค่ะตอนเย็นก็จะกลับมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ
ครับ
แล้วก็แต่ละวันบางทีไปกับเพื่อนไปหาหมอดู
มีปัญหากับสามีคือมีปัญหาสามีคนไหน
คนสวิตค่ะ
คนสวิส
ค่ะแล้วก็
อืม เอาไปหาหมอดูด้วย
ค่ะชอบ
อ๋อ ชอบหมอดูนะฮะ
<chuckles>
<laughs> เป็นไงเหมือนมีลุ้นใช่ไหมครับว่าแหมเขาดูไงหมอดูที่ไปดูไพ่หรือว่าทำอะไร
ค่ะ เอาหมดเลยค่ะทุกทุกสำนักจนประเภทตัวเองมาดูได้อะค่ะ
จนดูไปดูมาจนชำนาญฮะ เป็นหมอดูเองเลย
ค่ะแล้วก็อ่าพอหลังจากนั้นคือครอบครัวอังกฤษเห็น
<laughs> ครับ
พอดีอ่าก็เลยเรียกมาคุยนะคะก็เล่าคือพูดเป็นภาษาอังกฤษต้องเข้าใจขอโทษด้วยค่ะเพราะว่าอ้อนก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษตอนนั้น
อืม ครับ
ก็คุยตั้งแต่สี่ทุ่มยันตีสองไอ้ความที่เราสนใจไอ้ที่ไหนค่ะ
สี่ทุ่ม ถึงตีสองที่เรียกเราไปคุยเรื่องพระเจ้าเนี่ยนะแต่เนื่องจากว่าเราพื้นฐานภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีก็จับได้บ้างไม่ได้บ้างคำต่างๆ
ค่ะ
แต่ก็เกรงใจมาตอนนั้นก็เลยนั่งคุย
ไม่ไม่ไม่เกรงใจอ้อนเพียงแต่ว่าเป็นคนที่สนใจแล้วก็คือเขาเล่าเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยเข้าใจมากแต่ความที่เราเนี่ยอะไรดีเราเอาหมดเป็นคนที่ว่าอันไหนดีอ้อนจะแบบอ่า
อืม อ๋อ ก็เป็นคนที่ที่ก็แสวงหาถ้าเกิดชอบดูหมอดูแสดงว่าชอบรู้ชอบแสวงหามาเจอเรื่องพระเยซู
ค่ะ
เอ๊ะก็ดี ก็เลยอยากจะฟังด้วย
ค่ะแล้วก็ขอโทษด้วยคือว่าอ่าภาษาอังกฤษ Jesus Christ นี่แปลว่าพระเยซู
อืม
อ้อนอ้อนไม่เข้าใจอ้อนอ้อนไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูจากคนไทยเลยค่ะอ้อนก็เลยไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร
อ๋อ อ๋อพูดง่ายๆว่าตอนที่เรียนประถมเรียนมัธยมเรียนอาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยรู้จักเรื่องพระเยซูเลย
ไม่ไม่ได้ยินเลยไม่ไม่รู้ค่ะไม่อาจจะได้ยินแต่ไม่ไม่เคยสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ตอนเล็กๆไม่มีเพื่อนเป็นเป็นคริสเตียนเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแหมน่าเสียดายนะ
ค่ะ
แล้วเป็นไง
ก็สนใจก็ฟังเขาอ่าแล้วก็เลยขึ้นไปอธิษฐานถามว่า Jesus Christ who are you ก็ถามแค่นั้น
ขึ้นไปอธิษฐานลอยอธิษฐานเป็นเหรอตอนนั้นยังไง
ค่ะ ไม่คือคือไม่ใช่เพราะว่าอ้อนเป็นคนพุทธนี่คะอ้อนชอบนั่งนั่งสมาธิแล้วก็ไปทำแบบเหมือนที่เคยเห็นในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นหนังฝรั่งชอบดูใช่ไหมคะก็ไปทำเนี้ย
เป็นลักษณะยังไง อ๋อเป็นคนพุทธ อ๋อ ครับ
Who are you
อืม
เท่านั้นแหละค่ะแล้วก็ชีวิตก็เลยเปลี่ยนจากช่วงนั้นที่มีปัญหาอยู่ก็เลยได้ย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย
ย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย
ค่ะแล้วก็ทำงานมันก็ทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียสามีก็ทำงานแล้วก็พออยู่ได้สองปีนะคะก็เลยได้ย้ายกลับมาที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ แต่ทราบว่าอยู่ที่ออสเตรเลียเรามีปัญหาเยอะมาก
อ๋อค่ะมีเยอะเยอะเหมือนค่ะชอบเล่น
ชอบเล่นการพนันแหมพอบอกชอบเล่นเธอเล่นอะไรฟุตบอลเหรอใช่ไหมเธอชอบเล่นการพนันแล้วก็มีปัญหาสองปีเต็มนะพี่น้องครับหญิงผู้นี้เล่นการพนันทั้งทั้งทุกวันไหมเราเล่นทุกวันไหม
อ่าไม่ค่ะเพราะว่าอ้อนทำงานทำงานด้วย
อ๋อทำงานแต่ว่าจะใช้เวลาเล่นการพนันช่วงไหน
หลังหลังจากจากจากเลิกงาน
ทุกวันหรือว่าวันไหน
ไม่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 ทุกวันก็คือจะตามตามเจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้าน
เอางี้โอ้เจ้าของร้านเป็นคนนำเลย <laughs> เจ้าของร้านนำเล่นการพนันเอางี้เราเล่นอะไรการพนัน
<laughs> อ่าจะเล่นอ่าเล่นไพ่แล้วก็อย่างหนึ่งคาสิโน
อ่าฮะ
ค่ะลูเล็ต
อ๋อเป็นบ่อนเลยที่อย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยค่ะ เป็นบ่อนเข้า
อ๋อ
คาสิโนเลยค่ะ
ได้ได้มาตรฐานเลยฮะเล่นบ่อนนะครับไม่ใช่ธรรมดา <laughs> ผมเองก็ไม่เคยเขาชอบนะแต่ไม่เคยเข้าบ่อนนะครับประเภทเล่นสมสิบนะฮะดัมมี่บล็อกเด้งฮะลงทีละห้าบาทสิบบาทก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ผ่านวงการการพนันมานั้นทั้งนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าจะเล่นจริงจังหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่เราจริงจังไหมสองปีนี้ถือว่าจริงจังนะ
ก็เหมือนสนุกด้วย
สนุกด้วย
ได้เงินด้วยลุ้นเหมือนลุ้นนะคะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
เอาเป็นว่าชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียก็อยู่กับงานด้วยอยู่กับการพนันด้วย
ค่ะ
ดื่มไหมฮะเป็นนักดื่มไหมสูบบุหรี่ติดยาอะไรบ้างไหม
ไม่ ไม่ดื่มไม่สูบ
ไม่สูบแต่ชอบเล่น
อ่าดื่มนี่คือดื่มเป็นแบบสังสรรค์กับเพื่อน
อ๋อ
คือคืออ้อน
เฮฮาปาร์ตี้
ชอบชอบเหมือนกันคือชอบแบบว่าให้เพื่อนสนุกสนานแต่ว่าอย่างถ้าถ้า
ครับ
ดื่มนี่คือดื่มเหมือนดื่มเอาใจเพื่อนอยากให้เพื่อนสนุกด้วย
อืมกลัวเพื่อนเสียใจครับ <laughs> โอเคสองปีที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
สามีต้องเดินทางกลับคือมันเป็นสัญญาใช่ไหมเรื่องงานของสามีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ต้องตามสามีกลับไปด้วย
ค่ะ
กลับที่สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
กลับสวิตเซอร์แลนด์ก็ทราบว่าก็ยังพานิสัยเดิมไปด้วย
อ๋อค่ะ
ไปเล่นการพนันต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหม
ค่ะ ไปเล่นเล่นเล่นจนเล่นนะคะแต่ว่าเล่นแล้วก็มีช่วงหนึ่งคือเป็นหนี้แต่แต่ก็ไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมากอืม
แต่ก็เสียใจคือว่าคิดว่าเราไม่อยากกลับไปทำอย่างนี้อีกแล้ว
ไม่แต่ผมเคยเคยคุยกับผู้หญิงที่สวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่งเนี่ยคือเงินสวิตเซอร์แลนด์ดูเหมือนไม่เยอะสำหรับเขานะครับแต่เมื่อตีเป็นเงินไทยเป็นล้านนะฮะ
ค่ะ
มีคนหนึ่งเคยคุยกับผมว่าเขาเล่นเสียแล้วนะผมถามเอ๊ะคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่คิดไปคิดมาเขาบอกสองสามล้านนะเสียเงินฮะที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ถือว่าเยอะ
ค่ะแต่แต่ที่ที่ที่อ้อนเอ่อจุดเปลี่ยนที่มารู้จักพระเจ้าอยู่จริงๆก็คือเอ่อ
เป็นไง
มีปัญหาครอบครัว
มีปัญหาครอบครัวอีกนะครับ
ค่ะก็เลยหันกลับมาไม่รู้จะพึ่งจะไปทำอะไรก็เลยมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิ
นั่งสมาธินุ่งขาวห่มขาวด้วยไหมหรือไม่
อ๋อใช่ค่ะสองเดือนเต็มๆแบบนี้เลยค่ะเต็มรูปแบบเลย
อ๋อ เต็มรูปแบบเลยครับ นุ่งขาวห่มขาวด้วยเต็มรูปแบบเลย
เอาเอาเหมือนอย่างที่เราปฏิบัติแผ่เมตตาด้วยแผ่เมตตาไปให้พระเยซูด้วย
เอาพระเยซูด้วยนะครับคือคือความคิดแนวความคิดว่าถ้าเรากลับมาเอาทางศีลธรรมเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นประมาณว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันได้ผลไหม
ไม่ได้ผลค่ะ
ไม่ได้ผล
ค่ะแล้วก็เลยพอหลังจากนั้นก็
ทำอยู่กี่เดือนนะ
สองเดือนเต็มๆค่ะ
สองเดือนนะฮะในการที่จะนั่งนั่งแผ่เมตตานั่งสมาธินะครับ
ค่ะ ค่ะทุกเช้านะคะโทรไปหาเพื่อนเอาบุญมาฝากเอาบุญมาฝากอย่างนี้ทุกสองเดือนเต็ม
หมายความว่าไงเอาบุญมาฝากผมไม่เข้าใจ
ก็เหมือนกับเราอ่ะอยากให้เขาได้รับบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา คือ
คือบอกเขาว่าเราเอาบุญมาฝากเขาใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ให้เพื่อนเอาบุญมาฝากเรา
ค่ะ นะคะเราเอาบุญมาให้เขาแล้วเขาก็จะรับทุกคนสาธุสาธุทุกคนเลยค่ะ
เออ สาธุสาธุสาธุตลอดสองเดือน
สองเดือน
แล้วเป็นไงหลังจากนั้นเป็นไงฮะ
หลังจากนั้นก็อ่าเนื่องด้วยเพราะปัญหาในครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถึงได้มานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิหลังจากนั้นอ้นก็เลยวันนั้นนั่ง
อืม
search อินเทอร์เน็ต
อ๋อ
ก็ไปเจออัลฟา เกี่ยวกับเรื่องอัลฟาค่ะ
อัลฟานะเกี่ยวเรื่องการประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็ได้ติดต่อ
สนใจค่ะสนใจสนใจเห็นเบอร์โทรศัพท์นะคะมันก็เลยโทรไปแต่คนที่รับสายจะเป็นชื่อคุณนันทนัท
ติดต่อใครไหมติดต่อ เอามีเบอร์โทรศัพท์ คุณนันทนัท
ค่ะ
คุณนันทนัทต้องอยู่ที่เมืองไทยสิใช่ไหมฮะ
อยู่ที่เมืองไทยค่ะ
ตอนนั้นอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ติดต่อมาที่นี่เราโทรมาโดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ โทรโดยตรงเลยค่ะ
ครั้งแรกติดเลยไหม
ติดค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าอืมแล้วยังไงคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
<laughs> ก็ ขอบคุณพระเจ้าคุณนันทนัทฟัง แล้วก็เห็นว่าเรามีความสนใจ
ครับ
ก็เลยส่ง อีเมลเกี่ยวกับคอร์สอัลฟามาให้เราอ่านประมาณหนังสือริมหนึ่งเลยค่ะ
อืม อืม ริมหนึ่งแล้วครับ
ค่ะแล้วจากนั้นอ้นก็อ่านรู้สึกว่าสองวันหรือสามวันคือจบ
ใช้เวลาอ่านหนังสือที่จบเลย
ค่ะ จบเลยแล้วแล้วคุณนันทนัทก็ให้เบอร์อาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
อยู่ที่เยอรมนี
ครับ
ค่ะแล้วก็ ด้วยความที่อ้อนอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ
อาจารย์ท่านนั้นก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์ของพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ที่เบิร์นที่สวิตเซอร์แลนด์
ครับ ที่เบิร์น เอาเป็นว่าพี่น้องครับเยอรมันกับสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็คือพรมแดน
พรมแดนค่ะ
ติดกันเลยถูกไหมฮะเป็นประเทศที่ติดกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการไปมาหาสู่เนี่ยก็ไปกันได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ ก็ผู้รับใช้ที่เยอรมัน
ค่ะ
ส่งไม้ต่อมายัง
อ่าสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะครับให้พี่น้องกลุ่มคริสเตียนสวิตเซอร์แลนด์ติดตามนะครับคุณอ้อนเนาะแต่คุณอ้อนเป็นไงเจอกันไหมมา
ค่ะ เจอค่ะอ้อนเอ่ออ้อนก็โทรไปหาค่ะโทรไปหาแล้วเขาก็เลยนัด
อืม